โอ้ยวันนี้ออกสายเลยครับวันนี้ สวัสดีเช้าวันศุกร์ครับผม เพื่อนๆพี่ๆ creator แล้วก็ FC แฟนคลับช่องลุงสิน ชาแนลทุกคนนะครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดีเช้าวันศุกร์ครับ รถติดอีกแล้วตรงนี้ติดทุกทีเลย ตรงไฟแดงตรงนี้ติดทุกทีติดทุกวัน แต่ไฟเขียวยังไม่ได้ไปเลย วันนี้ก็ <coughs> มาทำงานครับผมทำงานเหมือนเดิม กิจวัตรประจำวันตื่นมาเช้าออกทำงาน วันนี้วันศุกร์แล้วนะครับวันศุกร์ที่7วันศุกร์ที่7กุมภาพันธ์ โอ้วันนี้ติดยาวเลยฝั่งนี้ หางแถวน่าจะ 700-800 เมตร ถ้าถึงสะพานนั่นก็ประมาณ 700-800 เมตร <coughs> ท้องฟ้าขมุกขมัวครับ วันนี้ออกสายครับ ตื่นนานแล้วแหละแต่ขึ้นไปเล่นกับ พวกเด็กๆอยู่ดาดฟ้าเด็กๆสี่ขาก่อนไปทำงาน อ๋อติดไม่ยาวแค่นี้ประมาณ 200-300 หางแถวแต่เหมือนยาว ขึ้นไปเล่นกับลูกๆสี่ขาข้างบนดาดฟ้า ก่อนมาทำงาน เติมพลังหน่อย ขึ้นไปขุนเจ้าซกมก เจ้าซกมก เดี๋ยวพรุ่งนี้จะปล่อยซกมกแล้ว แมวผมชื่อซกมกตัวหนึ่ง ไอตัวสีทอง เมื่อก่อนเด็กๆมันซกมก ลูกสาวเลยตั้งชื่อซกมก ตะวันนี้เก่งแล้วเป็นจอมยุทธแล้วตะวันนี้ แถวบ้านไม่มีตัวไหนสู้ได้เลย วันนั้นกลับไป ออกไปเที่ยวหลายวันกลับมาผอมก้องแก้งก้องแก้งแฟนเลยบอกว่า ขังไว้ก่อนเถอะ ไม่ได้กินข้าวเลย มันอาหารอดอาหารอะไรผอมเลยนะเลยขังไว้2 วันแล้วขุนเต็มที่เลยเนี่ยให้แบบ ให้เธอมีแบบพละกำลังแรงเลย ก็อยากจะออกแย่แล้วแหละเขาอยากไปเที่ยวอยากไป เดี๋ยวพรุ่งนี้เราว่าจะปล่อยให้หน่อย ปล่อยให้เขาไปเที่ยวได้หน่อยพรุ่งนี้ ออกไปท่องยุทธภพอีกรอบ ไปแล้วครับลาล่าอีกคนท่านหนึ่งหลังคาตู้ทึบ ก็มีคนวิ่งเยอะนะครับอยากจะวิ่งเยอะคนในอยากจะออกคนนอกอยากเข้า เมื่อวานก็มีเพื่อนโทรมาถาม ว่าเป็นไงบ้าง ถามถึงติดสติ๊กเกอร์ได้เดือนเท่าไหร่เอ้ยบอกว่าได้เดือนละ97 บาทเองทุกวันนี้ ไม่เหมือนสมัยก่อน ได้97 บาทแต่เราต้อง ถ้าเราอยากได้400เราก็ต้องวิ่งให้มันครบที่ภารกิจที่เขาตั้งมาให้เรา ผมก็วิ่งอยู่นะครับแต่ผมจะวิ่งเฉพาะวันหยุด เมื่อก่อนวิ่งกลางคืน กลางคืนได้รอบหนึ่ง2 เที่ยวเท่านี้ คิดไปคิดมาไม่คุ้มค่าน้ำมันเลยไม่วิ่งแล้วกลางคืน เหมือนเราวิ่งเสียค่าสึกหรอฟรีอ่ะ วิ่ง200กลับไปข้างนอกกลับมาเติมน้ำมันหมดแล้ว200ก็ได้ฟรีค่าสึกหรอแล้วก็ไม่ได้ค่าอะไรก็ไม่ได้ ว่าแล้ววิ่งกลางคืนมันเหมือนไปว่าไปแล้วเที่ยวเดียวจบต้องตีรถเปล่ากลับ ถ้าเราวิ่งกลางวันอย่างงี้ป่ะถ้าโดนมีทำงานกันเต็มที่อย่างเงี้ย เราไปนู้นบางทีไปที่มีไกลแล้วจอดแถวโน้นแล้วก็มีหางานกลับ หางานต่อที่โน่นเราไม่ต้องตีรถเปล่ากลับมา คืออีกอย่างหนึ่งนะครับจะแนะนำเพื่อนๆที่ดูอยู่นะครับดูที่ขับลาล่าเหมือนกันที่เป็นไรเดอร์กันนะ สมมุติว่าเราวิ่งขับรถไปอย่างเงี้ยป่ะ เราไม่ต้องตีรถเปล่ากลับหาจอดแถวนั้นแหละครับรอรับงาน เดี๋ยวบางทีงานมันก็มีแต่ถ้างานมาทางผ่านที่ว่าจะไปไหนแล้วก็ รับไปเรื่อยๆเรื่อยๆต่อไปเรื่อยกลางวันนะถ้ากลางคืนเนี่ยมันเสีย กลางคืนไม่แนะนำครับ ถ้ากลางวันเนี่ยเราวิ่งเช้ากลางวันนะว่าเราก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเราวิ่งอยู่แถวนั้นแหละ เหมือนผม อาทิตย์ไหนอยู่ผมก็จะวิ่งบางทีข้ามไปฝั่งโน้นอ่ะข้ามมาทางฝั่งราม ฝั่งทางโน้นฝั่งหัวหมากฝั่งทางรามฝั่ง พระนครฝั่งโน้นอ่ะฝั่งหนอง ฝั่งมีนบุรีหนองจอกอย่างเงี้ยใช่ไหมผมไปผมก็จอดแถวนั้นแหละ จอดรอผมก็รับงานแต่โน้นวนไปวนมา จนมืดบางทีนะผมอยู่ฝั่งโน้นบางทีก็มีงานข้ามมาฝั่งนี้ผมก็มาแล้วผมก็วิ่งต่อ คือเราจะไม่ ถ้ากลางวันเราจะไม่ตีรถเปล่ากลับ เพราะว่าตีรถเปล่ากลับเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าน้ำมัน ถ้าเราจะรู้จักวิ่งได้แต่ว่าต้องดูงานด้วยนะครับรับงานดูงานด้วยว่ามันคุ้มกับเราไหมไปไกลแค่ไหน บางที100 200 300ผมรับนะครับ100กว่าผมก็รับเพราะว่าบางทีใกล้ๆอ่ะดูระยะทางใกล้ๆถ้าแถวฝั่งโน้นนะแถวฝั่งหัวหมากแถวฝั่งโน้นอ่ะมันเป็นงานใกล้ๆแต่ที่ผมไม่รับเลยคืองานห้าง งานห้างผมไม่รับ ถ้ารับ <laughs> ถ้าผมรับได้เป็นงานห้างผมขอให้ลูกค้ายกเลิกให้ผมหน่อย เพราะว่าอะไรวะผมไม่ชอบเวลารถขึ้นห้างรถเรามันคันใหญ่ใช่ไหม แล้วห้างมันแคบๆบางทีต้องไปจอดหาจอดลานจอดรถเดินหาลูกค้าอย่างเงี้ยโอ้กว่าจะถึงร้านลูกค้า เสียเวลาครับเสียเวลาเรา มันเหมือนกับเราวิ่งส่งตามบ้านส่งปุ๊บไปปั๊บอย่างเงี้ย ยิ่งถ้าไปงานเครดิตนะ บางคนไรเดอร์บางคนเพื่อนๆบางคนเนี่ยไม่อยากจะรับหรอกงานเครดิต เขาว่าไม่ได้เงินสด แต่ดีผมว่าผมดีนะรับเครดิตเนี่ย เพราะว่าเรารับปุ๊บ เราส่งงานปุ๊บเนี่ยเราไปเราสามารถออกได้ปั๊บเลยเราไม่ต้องรอว่าลูกค้าโอนตังค์ให้เรายัง ถ้าเรารับงานเครดิตเนี่ย คือเรามันดีคือว่าเราไม่ต้องไปรอว่าลูกค้าโอนตังค์หรือยังได้ตังค์หรือยังเงี้ย คือเครดิตยังไงมันก็ได้อยู่แล้วเพราะว่าลาล่ามันก็ต้องหัก โอนเงินให้เราอยู่แล้วถ้าเราเบิก ถ้าเราไม่เบิกไม่ถอนเนี่ยมันก็จะอยู่ในระบบของเราใช่ป่ะ มันก็อยู่ในบัญชีระบบของเราที่เราขับอ่ะ ถึงโรงงานแล้ว เดี๋ยวเล่าต่อครับ เดี๋ยว EP หน้าเล่าต่อ <laughs> ถ้าไม่ลืมนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ช่องลุงสิน ชาแนล แล้วก็น้ำโขงเมืองนครครับผม ทาง YouTube ทาง Facebook พูดผิด น้ำโขงเมืองนคร Facebook YouTube ก็ลุงสิน ชาแนล นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ